สวัสดีครับ สมาชิก เอ็ม ที Cable ที วี และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง ที วี ซี Thai Vision Channel และช่อง ซี ที เอช Cable Thai Holding อยู่ทั่วประเทศ รวมไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังผ่านทาง เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เอ็ม ที Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ครับ วันนี้มีประเด็นข่าวต้องติดตามหลายประเด็นข่าว แต่ว่าเราจะเริ่มต้นในส่วนทางด้านของโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ก็จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนดนตรีกวีศิลป์ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุรพงษ์ภูแสงศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์เป็นประธานเปิดค่ายเยาวชนดนตรีกวีศิลป์ครั้งที่สอง ที่โรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจขั้นพื้นฐานทางด้านศิลปะ เช่นการวาดภาพ การระบายสี การบรรเลงดนตรี การอ่านกวี ที่สามารถเชื่อมโยงบูรณาการไปสู่การเรียนรู้จากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และหลากหลายนายสุรพงษ์ภูแสงศรีผู้อำนวยการโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์กล่าวว่าในสภาวะการปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลงไหลคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติจนบางส่วนหลงลืมศิลปะวัฒนธรรมไทยลืมการดำรงวิถีชีวิตตามวิถีไทยลืมรากเหง้าความเป็นไทยขาดความอดทนที่จะฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้รู้จริงในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยหรือทักษะในการใช้ภาษาทำให้เยาวชนส่วนหนึ่งไม่ตระหนักและเกิดความซาบซึ้งในวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยเฉพาะวัฒนธรรมทางภาษาดนตรีและศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆที่ควรอนุรักษ์และฟื้นฟูแต่เด็กและเยาวชนไทยในปัจจุบันหันไปให้ค่านิยมต่างชาติและมองไม่เห็นความสำคัญในสิ่งที่บรรพบุรุษได้มอบไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทย การส่งเสริมศักยภาพนักเรียนให้เต็มที่ทางด้านสติปัญญาอารมณ์สังคมและแนวคิดในด้านสิทธิเด็กเพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษและสนใจทางดนตรีด้านกวีและศิลปะให้โดดเด่นและค้นพบตนเองจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเพื่อปลูกฝังสร้างความตระหนักในด้านจิตสำนึกรักและหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรมจนอยากร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูและสร้างสรรค์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป
อ่อนทางด้านจิตใจนะครับถ้าเด็กมีความสนใจมีความอุดมสมบูรณ์ทางร่างกายความละเอียดอ่อนทางด้านจิตใจมันจะทำให้เขานี่มีความมุ่งมั่นมีความ ปฏิบัติงานได้ประสบความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ความมุ่งหวังของชีวิตของเขา จุดนี้นะครับมีความมุ่งหวังว่าอยากจะปลูกฝังทางด้านจิตใจของเขานะครับถ้าพูดถึงความเป็นไปได้เราจะทำถึงระดับชาตินะครับ ศิลปะกับการเรียนเนี่ยมันขาดกันไม่ได้นะครับนะมันเป็นสิ่งคู่กันมาโดยธรรมชาติตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับการศึกษากับศิลปะมันมันเป็นเรื่องที่ขาดกันไม่ได้แม้แต่ในการจัดกิจกรรมทุกกลุ่มสาระนะครับแปดกลุ่มสาระจะบูรณาการเข้ามาเป็นเรื่องของดนตรีกวีศิลป์ทั้งหมดนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นก็ประกอบไปด้วยการแสดงผลงานทางทัศนศิลป์จากโรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรพ์การแสดงผลงานการบูรณาการจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้การแสดงการรำกระบี่กระบองจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามการแสดงผลงานโครงการการแสดงดนตรีวงแชมเบอร์มิวนิกการขับร้องหมอลำและการบรรเลงเดี่ยวพิณจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์การอ่านบทกวีและการแสดงดนตรีโฟกซองจากนักดนตรีรับเชิญจากร้านโรงเตี๊ยมทางนี้เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถทั้งภาคความรู้ภาคความบันเทิงและภาคการเล่นต่างๆซึ่งถือว่าได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นอย่างมาก ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ได้ทุกวันออกอากาศให้ชมกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาและออกอากาศซ้ำในวันถัดไปในเวลา เก้านาฬิกา สิบสามนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง สิบหก เอ็ม ที Cable ที วี ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมผมทวีเกียรติสุวรรณฤทธิ์พร้อมด้วยทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ทุกคนขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ